ถ้าคุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้คุณต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียวนะเกิดขึ้นอยู่ สอง อย่างนะช่วงแรกกำลังช่วงจีบกันนะคุณซีเรียสเกินไปเขายังไม่ได้อินกับคุณอะไรขนาดนั้นเขาให้มาแค่ไหนคุณต้องให้กลับไปแค่นั้น ในเรื่องของใจนะแต่การกระทำเนี่ยคุณจะเรียกว่าสร้างฉากหลอกล่อพูดจาออดอ้อนโปรยอะไรคุณทำได้หมดแต่ใจอ่ะอย่าไปถึงขนาดนั้นนะครับเพราะถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าแบบมันหนักแล้วคุณทำอยู่ฝ่ายเดียวอันนี้ใจคุณไปทั้งร้อยแล้วโดยที่เขาเนี่ยให้คุณมาแค่ สิบ หรือ ยี่สิบ ให้มาเท่าไหร่ให้กลับไปแค่นั้นนะครับแต่โปรยเสน่ห์ทับทิ้งไว้แล้วก็คุณต้องเป็นคน control เกมให้ได้อ่าอันนี้คือเรื่องสำคัญที่สุดทำยังไงล่ะ ผู้หญิง control ไม่ใช่การ control ด้วยบ่นด่าโวยวายนะครับหรือว่าแบบเดี๋ยวกูจะอย่างนั้นอย่างนี้นะไม่เห็นค่ากูจะตามไปบีบแตรหน้าบ้านจะร้องห่มร้องไห้ไม่มีใครสนใจไอ้เรื่องแบบนั้นหรอกคุณ คุณต้อง control ด้วยเสน่ห์ของคุณ คุณต้อง control ด้วยความหวังของอ่าของเขาคราวนี้แล้วมันจะหวังอะไรวะนี่ถ้าคุณถามคำนี้คุณยังอ่านไม่ออกเลยว่าผู้ชายคนนี้ Basic Desire หรือว่าแรงปรารถนาเขาคืออะไร ไปเรียนคอร์สที่หลงซะ เดี๋ยวบทแรกมันจะสอนไว้เลย สิบหก Basic Desire หรือแรงปรารถนาของมนุษย์คืออะไร แล้วพอคุณเอาไอ้เรื่องหลักการนี้เข้าไปพอคุณจับถูกหลักปุ๊บคุณรู้แล้วมันต้องการอะไรแล้วคุณก็แค่ไปหยอดความหวังในเรื่องนั้นเดี๋ยวมันจะวิ่งตามคุณดุกดุกดุกแล้วโอ้โหแล้วมีวิธีสนุกสนุกอีกเต็มไปหมดเลยเป็น Dark Psychology นะเล่นแบบนี้แหละมันถึงจะอยู่ลองไปดูหลงดูสักรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวคุณจะรู้ครับ